ใครอยากรู้วิธีการทำน้ำยาปรับผ้านุ่มไว้ใช้เองนะคะทำครั้งเดียวใช้กันไปยาวๆเลยค่ะ10 ลิตรเลยค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์ประหยัดตังค์ในกระเป๋านะคะ หรือว่าอาจจะทำไว้เป็นอาชีพเสริมแบ่งขายก็ได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตการทำน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ส่วนผสมก็จะมีนี่เลยค่ะ 1 เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ 1 ก็จะมีหัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม 5 ขีด หัวน้ำหอม 30 ซีซี กันเสีย 1/2 ออน น้ำสะอาด 9.5 ลิตรนะคะ แล้วก็หัวน้ำยา SA ที่ขยับตัวแล้วหอม 30 ซีซีจ้า แล้วก็สีละลายน้ำอุ่นก่อนใช้นะจ๊ะ มาดูส่วนผสมกันเลยจ้า ส่วนตัวนี้ก็คือหัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มจ้า 2 ก็หัวน้ำหอมนี่เลยจ้า นี่พาสั่งทางออนไลน์มาเนาะ เขาก็ตวงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว 30 ซีซีจ้า ต่อไปก็จะเป็นกันเสียนะคะ ตัวนี้ก็คือกันเสียนะคะนี่ กันเสียเนาะ กันเสียใช้อยู่ที่ 1/2 ออน เขาก็ตวงมาให้เราเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นน้ำสะอาด 9.5 ลิตรนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็น SA จ้ะ SA ก็จะใช้อยู่ที่ 30 ซีซีนะจ๊ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือสีนะจ๊ะ นี่ก็คือสีผสมนะจ๊ะ แต่ว่าพาจะไม่ใช้เด้อ พาจะใช้แบบสีธรรมชาติที่ได้มาเลยเนาะ โอเคค่ะ ไปดูวิธีการทำได้เลยจ้า ขั้นตอนการทำก็ประมาณนี้เนาะ แต่เดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดูอีกทีจ้า ขั้นตอนที่1 เราก็เทหัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปจนหมดเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆเทน้ำลงไปนะจ๊ะ แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันค่อยๆเทจ้า นี่ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เทน้ำไปนิดหน่อยแล้วคนดูนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทน้ำลงไปจ้าแล้วก็คนค่ะ เมื่อเราคนจนละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ส่วนผสมอันดับต่อไปเลยค่ะ ก็คือ กันเสียนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะใส่กันเสียลงไปเนาะ นี่เป็นกันเสียนะคะ ใส่จนหมดเลยจ้า เพราะว่าเขาตวงมาพอดีแล้วนะคะ หมดแล้ว อันดับต่อไปก็จะเป็นหัวน้ำหอม 30 ซีซีนะคะ เทลงไปเลยจ้า เทจนหมดเลยนะคะ ต่อไปก็จะทำการคนค่ะ คนส่วนผสม ทั้ง3อย่างเข้าด้วยกันนะคะ ส่วนผสมทั้ง3อย่างเข้าด้วยกันอ๋อไม่ใช่4อย่างค่ะ คนส่วนผสม4อย่างเข้ากันเลย ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปนี้ก็จะมีอะไรนะคะ หัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ น้ำ 9.5 ลิตร แล้วก็มี กันเสียนะคะ อยู่ที่ 1/2 ออนค่ะ แล้วก็มีน้ำหอมหรือว่าหัวเชื้อน้ำหอมของเราก็จะประมาณ 30 ซีซี ส่วนผสมอยู่ในนี้นะคะ คนให้เข้ากันเลยจ้า อันดับต่อไปนะคะ ถ้าใครที่ต้องการใส่สีเนาะให้เป็นสีสัน ก็ต้องเอาตัวนี้นะคะ สีผสมเนี่ยไปผสมกับน้ำอุ่นก่อนเนาะ แล้วค่อยมา เติมลงไปในน้ำยาปรับผ้านุ่มของเราเนาะ แล้วก็คนๆก็ จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการเติมสีนะคะ แต่ว่าพาจะไม่เติมเนาะ ว่าพาชอบสีแบบนี้มากกว่าไม่ชอบสีสันเนาะ ก็จะตัดขั้นตอนในส่วนนี้ไปนะคะ ส่วนใครที่จะเติมสีสันก็ทำตามที่ว่าเลยจ้า ผสมน้ำอุ่นแล้วก็ค่อยเติมไปแล้วก็คนๆๆให้เข้ากันก็เท่านั้นเลยค่ะ ตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะเติม SA ลงไปค่ะ นี่คือ SA นะคะ เราก็จะเติมลงไปเลยจ้า เติมไปจนหมดเลยนะคะ SA ตัวนี้เราใช้อยู่ที่ 30 ซีซีนะคะ เติมจนหมดขวดเลยจ้า แล้วทำการคน ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาในการคนประมาณ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะคนกันก่อน 10 นาที เดี๋ยวจะทำการถ่ายให้ดูจ้า หลังจากที่เราคนครบ 10 นาทีนะจ๊ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยจ้า ก็นำไปใช้ได้เลยจ้า ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณ 10 ลิตรจ้า ใช้กันไปยาวๆเลยนะจ๊ะ สำหรับพาที่ใช้เป็นปีเลยจ้า ประหยัดเงินในกระเป๋าหรือใครจะทำขายเป็นอาชีพเสริมก็ได้เลยจ้า คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ สวัสดีจ้า